ฟาบริซิโอ โรมาโน กูรูตลาดนักเตะ ยืนยันว่า อเล็กซ์ เตเลส แบ็กซ้ายจากปอร์โต และเอดิสัน คาวานี่ หัวหอกชาวอุรุกวัย ย้ายมาร่วมทัพโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงขั้นตอนการเปิดตัวอย่างเป็นทางการจากสโมสรเท่านั้น มีรายงานข่าวว่าปีศาจแดงสามารถปิดดีลแข้งตัวใหม่ 2 รายในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายได้เป็นที่เรียบร้อย โดยในรายของเตเลสคาดว่ายูไนเต็ดน่าจะยอมจ่ายค่าตัวของเขาเป็นเงิน 18 ล้านปอนด์ให้กับปอร์โต้ ซึ่งนักเตะได้ทำการเซ็นสัญญากับต้นสังกัดใหม่เป็นระยะเวลา 4 ปี บวกออปชั่นขยายอีก 1 ปีถึงเดือนมิถุนายน 2025 ขณะที่คาวานี่นั้นเซ็นสัญญายาว 2 ปี พร้อมรับค่าเหนื่อย 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ทั้งนี้ในขณะที่ตลาดซื้อขายนักเตะกำลังจะปิดตัวลงในอีกไม่ถึง 12 ชั่วโมงข้างหน้านี้ แต่ปีศาจแดงยังคงไม่ได้นักเตะในตำแหน่งปีกขวา ซึ่งเป็นตำแหน่งที่พวกเขาต้องการมากที่สุด โดยเป้าหมายอันดับหนึ่งอย่างเจดอน ซานโชก็ไม่มีข่าวความเคลื่อนไหวแล้ว ทำให้คาดว่าแมนยูน่าจะเบนไปหาปีกขวารายใหม่แล้วในเวลานี้ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังพรีเมียร์ลีกเซ็นสัญญากับอามัด ตาโอเล่ปีกดาวรุ่งวัย 18 ปีของอตาลันตาทีมดังในเกาโชเซเรียอาอิตาลีด้วยค่าตัว 30 ล้านยูโรหรือ 27.24 ล้านปอนด์ตามรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวชื่อดังจาก Sky Sport ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าตาโอเล่ตกเป็นข่าวกับปาม่าเพื่อนร่วมลีกของอตาลันตาแต่เนื่องจากการคุยดีลตกลงกันไม่ได้เปิดช่องให้ปีศาจแดงยื่นข้อเสนอให้กับทีมจากเซเรียอาแทน ขณะที่ไมค์แม็กกราชนักข่าวจากเดอะเทเลกราฟเสริมว่าแมนยูได้ส่งใบขออนุญาตการทำงานสำหรับปีกไอวอรี่โคสต์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ซึ่งด้วยเวลาดังกล่าวจะทำให้ตาโอเล่จะต้องรอถึงเดือนมกราคมถึงจะเดินทางมาร่วมทีมได้ โดยตลอดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแมนยูตกเป็นข่าวไล่ล่าตามหาผู้เล่นในตำแหน่งปีกมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นเจดอน ซานโชที่เป็นเป้าหมายแรก หรือตัวสำรองอย่างอุสมันเดมเบเล่ก่อนจะมาลงเอยกับอามัด ตาโอเร่ตามรายงานดังกล่าวโอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นตัวเต็งอันดับ 2 ในเรื่องของการเป็นกุนซือของทีมระดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จะโดนปลดออกจากตำแหน่งเป็นคนต่อไปด้วยราคา 7-2 หรือแทง 2 จ่าย 7 ไม่รวมทุน ตามอัตราต่อรองที่เปิดเผยโดยแรดโบรกบริษัทรับพนันถูกกฎหมายของเมืองผู้ดี เดิมทีตำแหน่งของโซชาก็สั่นคลอนหนักพอตัว ตั้งแต่เกมลีกนัดเปิดสนามที่เขาพาทีมพ่ายให้กับคริสตัลพาเลซ1-3 คาโอลด์แทฟฟอร์ด และตอนนี้เขาก็เจอความกดดันมากขึ้นไปอีก หลังพาทีมแพ้กับสเปอร์คาบ้านเละเทะ1-6 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 4 ตุลาที่ผ่านมา ซึ่งกุนซือที่เป็นเต็งหนึ่งที่จะโดนปลดในสายตาของแรดโบกได้แก่ สกอตต์พาร์เกอร์นายใหญ่ฟูแล่มด้วยราคา 11-8 หรือแทง 8 จ่าย 11 ไม่รวมทุน หลังจากเจ้าสัวน้อยแพ้รวดทั้ง 4 นัดในลีก ขณะที่เต็ง 3 คือชอนไดผู้จัดการทีมเบิร์นลีย์ที่ราคา 6-1 ส่วนเดวิดมอยผู้จัดการทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดกับแฟรงค์ลัมพาร์ดกุนซือของเชลซีตามมาเป็นเต็ง 4 และ 5 ตามลำดับ โดยราคาของมอยอยู่ที่ 10-1 ส่วนแลมพาร์ดมีราคาอยู่ที่ 14-1 นอกจากนี้แรดโบกยังเปิดราคาอีกด้วยว่าโซชาจะโดนปลดก่อนถึงช่วงเทศกาลคริสต์มาส 8-13 ส่วนราคาที่เขาจะโดนเด้งก่อนจบซีซั่นนี้ ช่วงที่เลยคริสต์มาสไปแล้วอยู่ที่ 1-2 แกรี่เนวิลตำนานแบ็คขวาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตำหนิเหล่าพ่อค้าแข้งของปีศาจแดงชุดปัจจุบันที่แสดงทัศนคติในการเล่นที่ย่ำแย่ในนัดล่าสุดที่พ่ายให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์ 1-6 คาโอลด์แทฟฟอร์ดในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อ 4 ตุลาที่ผ่านมา แมนยูมีฟอร์มที่ไม่คงเส้นคงวามานานแล้ว เกมล่าสุดพวกเขาถึงขั้นพ่ายให้กับสเปอร์เละเทะ มันทำให้ฤดูกาลนี้ของโอเลกุน่าโซชาเก็บได้เพียง 3 แต้มจากการลงเล่น 3 นัด แถมยังเสียไปแล้ว 11 ประตูอีกด้วย แกรี่เนวิลเผยว่า มันไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะสำหรับนักเตะ 11 คนที่ลงไปสนาม หรือในวันนี้ หรือ 13-14 คนที่ได้ลงเล่นในเกมนี้ เพราะพวกเขาเล่นกันได้น่าสมเพชเวทนาสิ้นดี ท่าทางที่พวกเขาแสดงออกมามันแย่มากๆ ในครึ่งหลังพวกเขาเล่นกันแบบไร้สปิริต เลาะแหละ ผมคิดว่าเมื่อคุณมีขุมกำลังที่ขาดความยืดหยุ่น ขาดความรู้ว่าจะต้องทำอย่างไรถึงจะชนะได้ มันก็จะทำให้คุณคิดไปถึงเรื่องนอกสนามของแฮร์รี่แม็กไกวร์กับเมสันกรีนวูด คุณจะเริ่มคิดถึงความล้มเหลว เกี่ยวกับการเสริมทัพ และไม่ได้นักเตะมาร่วมทัพมากเท่าที่ควร พวกเขาได้เห็นแมนซิตี้ทำการเสริมทัพ ได้เห็นลิเวอร์พูลซื้อนักเตะ ได้เห็นเชลซีเสริมทัพ ทันทีที่สเปอร์ขึ้นนำ 2-1 แล้ว มันก็เหมือนกับว่าความคิดแย่ๆทั้งหลายทั้งปวง มันดึงดูดความมั่นใจไปจากพวกเขาทั้งหมด มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง แต่มันคือสิ่งที่เกิดกับทีมในตอนนี้ ลูค ชอว์ แบ็กซ้ายตัวเก่งของแมนยูไนเต็ดยอมรับทีมขาดสมาธิจนเกิดความผิดพลาดขึ้น และในตอนนี้ก็ควรส่องกระจกชะโงกดูเงาหลังจากความพ่ายแพ้แบบน่าเหลือเชื่อ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาปีศาจแดงถูกท็อตแนมฮอสเปอร์บุกมากระซวกคาโอลด์แทฟฟอร์ด 6-1 เกมดังกล่าวแฮร์รี่เคนกับซงเฮอร์มินเหมาคนละ 2 ประตู บวกกับตองกีเอนโดเบเล่และแซดออริเย่ที่บวกคนละลูก แล้วขาดสมาธิกัน หลังจากนั้นมันก็เกิดความผิดพลาดครั้งแล้วครั้งเล่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ควรพ่ายด้วยสกอร์เช่นนี้ มันน่าละอาย และเราก็ทำให้ใครหลายคนรู้สึกผิดหวัง เราเองและสตาฟโค้ชทุกคนก็ผิดหวัง เราต้องมองตัวเองในกระจกว่าเกิดอะไรขึ้น บางทีมันอาจเป็นโชคสำหรับเราที่เกมลีกกำลังจะเบรก เมื่อเราเหลือ 10 คนบางทีเรารู้สึกยอมแพ้ไปเลย มันไม่ใช่ character ที่สมควรเกิดขึ้นในสนาม เราไร้ทางสู้มากเกินไป เราสร้างความผิดพลาดกันเยอะ เราควรทำอะไรให้มันดีกว่านี้ มันน่าอายมาก น่าอายกับสิ่งที่เกิดขึ้นบนสนาม เราควรจะต้องดูตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้น คอริเอเล่เดโลสปอร์ตสื่ออิตาลีรายงานว่า เอเย่นของคริส สมอลลิงเดินทางไปถึงกรุงโรมเมื่อช่วงเช้าวันจันทร์แล้ว และสมอลลิงจะออกเดินทางตามไปอิตาลีทันทีที่รับทราบว่าโรม่าตกลงค่าตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เรียบร้อยภายในวันนี้ สมอลลิงปรารถนาอย่างเต็มที่ที่จะกลับไปเล่นให้กับโรม่าในฤดูกาลนี้ โดยเป็นการย้ายทีมแบบถาวรด้วย หลังจากซีซั่นก่อนย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัว ลงเล่นไป 30 เกมในเซเรียอา มีผลงานที่น่าประทับใจ และเป็นตัวหลักของเปาโล ฟอนเซกา ทางนี้เซนเตอร์แบ็กวัย 30 ไม่อยู่ในแผนการทำทีมของโอเลกุน่าโซชาแน่นอนแล้ว เพราะในช่วงต้นซีซั่นไม่มีการใส่ชื่ออยู่ในทีมแม้แต่เกมเดียว ขณะที่โรม่าหวังจบเรื่องคาราคาซังที่ราคา 15 ล้านยูโร หลังจากก่อนหน้านี้แมนยูตั้งราคาไว้สูงถึง 20 ล้านยูโรเลยทีเดียว ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2020-2021 เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ 4 ตุลาคมที่ผ่านมา เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นที่โอลด์แทฟฟอร์ด เมื่อปีศาจแดงที่เหลือผู้เล่น 10 คนตั้งแต่ช่วงครึ่งแรก หลังจากอองโตนี่มาซิยาวโดนไล่ออกจากสนาม ถูกผู้มาเยือนอย่างไก่ได้ทองท็อตแนมฮอสเปอร์ ภายใต้การนำทัพของโชเซ่มูรินโญ่ อดีตกุนซือผีแดง บุกมาไล่ถลุงแบบไม่เกรงใจเจ้าถิ่น ส่งผลให้ยอดทีมแห่งเมืองแมนเชสเตอร์พ่ายยับเยินด้วยสกอร์ 1-6 ซึ่งผลการแข่งขันในนัดนี้ นับเป็นการปาชัยคาบ้านที่ขาดลอยที่สุดของแมนยูในยุคสมัยของพรีเมียร์ลีก เทียบเท่ากับที่พวกเขาเคยแพ้กับคู่อริร่วมเมืองอย่างเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ 1-6 เมื่อปี 2011 ส่งผลให้แฟนบอลเรดอาร์มี่ทั่วโลกต่างชอกช้ำกับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก โดยหลังเกม มาคัส แรชฟอร์ดที่อยู่ครบในสนามทั้ง 90 นาทีได้ออกมากล่าวว่า ขอโทษแฟนบอลและขอรับผิดชอบจากผลงานอันย่ำแย่ของทีม พร้อมให้คำมั่นสัญญาว่าพวกเขาจะกลับมาทำผลงานให้ดีกว่านี้ให้ได้ อันดับแรกและสำคัญที่สุดคือผมเป็นแฟนบอลของแมนยูไนเต็ด นี่คือสโมสรของผม ผมรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้สวมเสื้อตัวนี้ มันไม่มีข้อแก้ตัวใดๆ มันไม่ดีพอ ถึงแฟนบอลทุกๆคน ทั่วโลก ผมขอโทษ ผมรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง พวกคุณสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้มากๆ ผมจะอยู่ห่างจากสื่อโซเชียลมีเดียในคืนนี้ แต่พวกคุณสมควรได้ยินสิ่งนี้จากผมเอง ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดและแย่ที่สุด มันจะไม่มีการหลบซ่อน ผมรู้สึกแย่มาก แต่ผมขอสัญญากับพวกคุณว่าผมจะทำให้ดีกว่านี้